สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนชวนฝันนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปเข้าสวนนะคะ ไปเก็บมะม่วงนอกฤดูกันค่ะ บรรยากาศยามเช้าในสวนมะม่วงของเรานะคะ อากาศก็จะสดชื่นแจ่มใสนะคะ วันนี้อากาศดีนิดนึงยามเช้า แต่สายๆมาก็คงจะร้อนนะคะ บรรยากาศดีไหมคะ บ้านสวน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปทางท้ายๆสวนกันเลยนะคะ เข้าไปทางในๆก็จะมีมะม่วงตลอดทั้งสวนเลยค่ะ ถือโอกาสชมสวนไปด้วยนะคะ การเก็บมะม่วงนอกฤดูนี้นะคะ ก็มะม่วงมันจะไม่ดกอะค่ะ มันจะมีอยู่ทั่วๆไป เราต้องเดินหากันแบบใจเย็นๆเลยค่ะ มันไม่เหมือนมะม่วงที่เป็นไปตามฤดูกาลเนาะ ที่ว่าจะต้องติดเยอะๆทุกต้นทุกต้น อันนี้ก็มีทุกต้นค่ะ แต่ว่ามีแค่ประหละประลายเราต้องเดินหานะคะ เดี๋ยวจะพากันไปหาเลยนะคะ เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง มะม่วงที่เราตามหานะคะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ เห็นไหมคะ ลูกก็จะประมาณนี้นะคะ ผิวเขาก็จะไม่สวยอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยา เป็นมะม่วงที่เขาออกมาเองนอกฤดูค่ะ เดี๋ยวเราจะเด็ดมันลงมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดมาให้ดูกันเลยค่ะ ที่ลูก นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ผิวเขาก็ไม่สวยอะค่ะ แต่ข้างในก็กินได้นะคะ ข้างนอกขรุขระข้างในตาติ้งโหน่งค่ะ ประมาณนี้ เพราะเราไม่ได้ฉีดยานะคะ ต้องใจเย็นๆกันเลยค่ะ ต้องค่อยๆหานะคะ มะม่วงมันอยู่ตามต้นทุกต้นเลยค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ดกค่ะ แต่ก็พอได้กินค่ะ ค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะคะ ได้มาแล้วนะคะ มะม่วงของเราค่ะ เริ่มสายแดดร้อนแล้วค่ะ พักกินน้ำแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะพากันไปเก็บต่อนะคะ ยังมีอีกหลายต้นเลยค่ะ พักแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะ